เราได้มาทางครัวปูนแล้วล่ะ ทีนี้ก็เลยต้อง เนื่องจากครัวปูนมันก็มีน้ำหนัก นะ การลงเสาเข็มมันก็ ช่วยได้เยอะนะครับ เดี๋ยวเรา ห้องครัวจะสวยเนี่ยมันต้องมีปูกระเบื้องมันถึงจะสวย เพราะฉะนั้นกระเบื้องแต่ละแผ่นที่เราวางพื้นไปวางผนังไปมันล้วนแต่มันหนักทั้งนั้น ครัวปูนอีกก็หนัก เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องลงเข็มนะครับ คุณจะลงเข็มหกเหลี่ยมก็ได้ ลงเข็มหกเหลี่ยมก็ จุดหนึ่งก็อาจจะสัก สามสี่ หลุมนะครับ คำว่าหลุมนี่ก็หมายถึงว่าในแต่ละหลุมเนี่ยก็หยอด หยอดท่อนเสาลงไปนะนะครับ อืมนั่นแหละ เพื่อเพื่อมันจะได้ ทำ footing ทำคานได้แน่นหนานะ แต่ถ้าเป็นหลุมเดียวเขาก็มักจะใช้ เสาแบบไมโครพายกัน ซึ่งตอกลงไปลึก สิบห้า สิบหก สิบ สิบแปด เมตร แล้วแต่เลยว่าพื้นที่แต่ละคนจะได้ลึกแค่ไหน ซึ่งมันลึกมาก เห็นไหมครับ ก็คือถ้าเสาหกเหลี่ยมมันจะลงไปได้แค่ ระยะตัวเสา ก็คือลงไปได้แค่หกเมตร แต่ถ้าเสา ไมโครพายเนี่ยมันเป็นท่อนๆ ท่อนละเมตรครึ่ง ดังนั้นเนี่ยการที่เราใช้ครัวปูนนั่นแหละมันก็ดีแล้วนะครับ มันก็ดีแล้วมันก็ไม่มีปัญหา ภายหลังเนาะ เพราะทุกอย่างมันเป็นปูนเป็นหินหมดนะครับ จากรูปที่เห็นเนี่ยนั่นก็คือตัวมุมของท็อปนะที่ลูกศรนั่นนะ เนี่ยเขาเรียกว่าตัวท็อปแผ่นท็อปมาวางประกบด้านบนของของตัวชั้นครัวนะครับเนี่ยนี่คือตัวท็อปตามลูกศรนะนะ ตามรูปเราลองดูตามรูปไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเนี่ยนี่คือ ชุดครัวนะ นี่คือแผ่น กระเบื้องไม่ไม่ใช่แผ่นกระเบื้อง แผ่นแกรนิตนะครับหินแกรนิตนะเดี๋ยวจะพูดต่อไปอันนี้เอารูปไปดูก่อนนี่คือลักษณะของหินแกรนิตเขาก็ขายเป็นแผ่นใหญ่ๆเลยแต่ถ้าสวยๆอย่างนี้นี่คือหินอ่อน อืม หินอ่อนนะครับเนี่ยประเภทเขียวๆแดงๆเนี่ยหินอ่อนนะครับแบบนี้ สวยกว่ากันอันนี้ตัวฮูดตัวดูดควันนะครับ นี่ก็คือถ่ายด้านบนของฮูดให้ดูมันก็เป็นทรงเรียบไม่มีอะไร นี่ก็คือเอาฮูดติดเข้าไปในตู้นะครับนี่ก็วัดขนาดฮูดก็ จะเล่าอีกทีการเลือกซื้อของพวกนี้นะครับนะ ตามรูปเลย ทีนี้เราก็อย่างที่บอก แล้วก็ตอกต่อต่อกันไป ดันดันกันลงไปตอกตอกต่อต่อกันไปการตอกเขาก็มีเทคนิคนะ ก็คือเราต้องไปเฝ้าดูว่าเขา ทำดีไม่ดีมันมี ช่างก็มีหลายคุณภาพนะ ช่างดีๆเขาก็ปาณีตซึ่งซึ่งตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับ บางทีก็ ผมก็เจอมากับตัวเลยก็คือบอกว่าลงไปเท่านั้นเท่านี้เมตรแต่ถึงเอาเข้าจริงๆแล้ว เราไม่มาดูอันนี้คือเจ้าที่มีเรื่องฟ้องร้องกันไปเนี่ยปัจจุบันเนี่ย เจ้าก่อนหน้านี้ของที่ที่สวนผมนะ ก็คือ บอกคุยกันดิบดีเลยนะว่าลึกเท่านั้นเมตรสิบกว่าเมตรตอกให้ถึงดินดานโอ้คุยทฤษฎีกันอย่างดีเลยครับ ปรากฏว่าถึงเวลาจริงเนื่องจากเราไม่มาดูมันไม่เราไม่มีเวลาไปดูด้วยไง แล้วก็มาโกหกเราบอกว่า เนี่ยตอกลงไปแล้ว เนี่ยลึกลึกสิบห้าเมตรสิบหกเมตรอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่เห็นไงเพราะว่า เราไปดูทีหลังนี่หมดสิทธิ์เลยนะครับเพราะว่า มันเขาก็อ้างว่าตอกลงไปแล้วจะไปขุดดูเหรอไปนับท่อนดูเหรอก็นับไม่ได้ละท่อนละหกเมตรจะไปขุดดินดูก็ไม่ได้เห็นไหมเห็นไหมครับนี่คือ นี่เราเจอช่างไม่ดีมันก็มันก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ถ้างานระดับเป็นแสนขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็แนะนำเลยต้องเฝ้าดูต้องละเอียดนะครับคุยให้จบต้องมีความรู้คุยให้จบนะครับ ทีนี้ผมก็จะพยายามที่จะ ทำคลิปพวกนี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้ ทุกท่านที่มาฟังเนี่ยได้มีความรู้นะครับ เอาไว้คุยกับช่างเพราะว่ารายละเอียดปลีกย่อยมันเยอะงานก่อสร้างเนี่ย ว่าใช้อะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยคือเรา ถ้าเราไม่ละเอียดเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นจุดที่ทำให้ช่างเขาเนี่ย ลดต้นทุนเขาได้ตลอดเลยนะครับซึ่งซึ่ง เสร็จแล้วก็จะมีปัญหาในภายหลังนะ อืมคือเขาเวลาคุยกับเราเริ่มต้นอ่ะเขาก็คุยคุยแพงไม่ได้ถูกไหมคุยแพงเราก็ไม่เอาถูกไหม เพราะนั้นเขาก็จะคุยถูกๆว่าเฮ้ยของเขาถูกอย่างนั้นอย่างนี้จ้างเขาเถอะหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ เออแล้วปรากฏละปรากฏว่า แล้ว เราก็จินตนาการในหัวเราก็คือของดีแต่ที่ไหนได้พอถึงเวลากลายเป็นของไม่ดีนะครับเออหรือว่า คือเราก็คิดว่าเออราคาเนี้ยสมราคากับที่ได้ของของเราแล้วนะอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าถึงเวลาเขาก็หาวิธีลดต้นทุนของเขาลดเหล็กลดขนาดนู่นนี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยงานก่อสร้างเนี่ยมันถึงมีปัญหากันไง เพราะว่า สุดท้ายแล้วเนี่ย สุดท้ายจริงๆเลยคือช่าง คำตอบเดียวคือช่างคือ เราต้องเจอช่างที่เป็นคนดีอ่ะพูดง่ายๆเพราะเราต้องเจอช่างที่ไว้ใจได้เพราะว่าสุดท้ายแล้วคือเราฝากทุกสิ่งทุกอย่างไว้กับเขาเลยต้องเชื่อใจเขาเลยล่ะอืม คือการคุยละเอียดก็ตามอะไรก็ตามสุดท้ายก็ยังไม่ยังไม่เท่ากับเจอช่างที่ดีแล้วก็ช่างที่ที่ไว้ใจได้เชื่อใจได้นะ เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาจจะแบบไปชี้เลยว่าอันนี้เอาแบบนี้ อันนี้เอาแบบนี้นะ อะไรเงี้ย มี มีตัวอย่างให้เขาดูเพื่อ เพื่อเอาภาพเนี่ยมา มาเป็นการแบบว่าจะได้เข้าใจตรงกัน แต่ถ้าคุยกันด้วยกระดาษเนี่ย วาดรูปดูเนี่ย บอกเลยว่าไม่รู้เรื่อง โอกาสที่เขาจะโกงเรา เขาจะลดต้นทุนเขามีเยอะ มีสูงมากนะครับ เพราะอย่างที่บอก ต้อง ต้องช่างเท่านั้น สุดท้ายเนี่ยคุยกันให้ตายเข้าไปเถอะ แต่ว่าก็จะต้อง ก็ต้องบอกเขาคำเดียวว่า เอ้ย ช่วยทำของผมให้ดีที่สุดเลยนะ อะไรเงี้ย ผมฝากคุณด้วยนะ สุดท้ายเราก็ต้องฝากเขาอะ พูดตามตรง อืม ทีนี้ก็ต้องดูกันไปนะครับ ถ้าช่างดีก็แนะนำต่อๆกันไป ก็ใครจะทำงานหลักแสนขึ้นเนี่ย ก็ติดต่อผมมาได้ แนะนำได้ แต่ว่าตอนนี้กำลังทำอยู่นะ ก็คือก็ต้องดูไปเรื่อยๆ ว่าเขา เขาจะทำให้เราดีแค่ไหนนะ ถ้าดี เราไม่ได้ว่าเอาดีเลิศหรูอะไรหรอก ให้ดีเหมือนคนอื่นเขาเนี่ย เหมือนข้างบ้านข้างเคียงเขาเนี่ยก็พอแล้ว เพราะว่าบ้าน บ้านโครงการใหม่ๆเนี่ย หันไปทางนู้นก็กำลังทำต่อเติม คือช่างไม่ว่างอ่ะ พูดง่ายๆ ช่างมาเป็นสิบช่าง บ้านสิบหลังทำกันพร้อมๆกันเนี่ย อืม ก็คือเราก็ไม่น้อยหน้าคนอื่นก็พอแล้ว เออ ใช้เหล็ก ดูขนาดเหล็กก็รู้ว่าข้างบ้านเหล็กเส้นเท่านั้น แต่บ้านเราใช้เหล็กนิดเดียวเนี่ย เราก็เซ็งในอารมณ์แล้วเนาะ ประมาณนั้น เราไม่ได้ว่าต้องการอะไรมาก พื้นที่ขนาดนี้ ราคาขนาดนี้ ก็น่าจะสมเหตุสมผลแล้วอ่ะ อืม ประมาณเนี้ย เพราะมันอยู่ที่ช่างเขาจะเอามากเอาน้อยเท่านั้นเอง นั่นแหละครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ อย่างรูปเนี้ย นี่ก็คือหินอ่อนนะครับ อืม เราก็ได้ความรู้ช่วงระหว่างเขาทำฐานรากไป เราก็มาตะเวนดูชุดครัวชุดอะไรเราไปนะ อันนี้ก็คือหินอ่อน หินอ่อนเนี่ยมันจะสวยเห็นไหม อันนี้สีเขียวเชียวนะครับ สวยเชียว เมื่อกี้สีแดงเชียว ก็คือบอกได้เลยว่าไอ้ใจเรามันอยากได้แข็งแรงด้วยสวยด้วยถูกไหม แต่ปรากฏว่าทางร้านขายหินเนี่ยเขาจะแนะนำเลยว่าถ้าคุณทำครัวไทยเนี่ย สมบุกสมบันเนี่ยต้องใช้หินแกรนิตเท่านั้น พอ พอบอกเราก็ถามบอก อ้าว อันนี้สวยๆนี่ไม่มีแกรนิตบ้างเหรอ สีสวยๆเขาบอกว่าไม่มี คือหินแกรนิตก็จะออกแบบว่าลายลายที่เราเห็นนะนะ ลายลายจุดๆ ลายลายทางๆ สีดำ สีขาว สีเทาประมาณนี้ นี่คือหินแกรนิตนะครับ สี เอ่อ ไข่ไก่อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยครับ นี่คือจากรูปเนี่ย นี่คือพวกหินแกรนิตนะครับ เนี่ยเต็มที่ก็ลายขนาดนี้นะครับ ก็ เดี๋ยวเราไอ้พวกหินเนี่ยเรา มัน มันถ้าดูจากแคตตาล็อกมันดูยาก เราต้องไปดูที่ร้านดีที่สุด แล้วก็เวลาดูเนี่ย อย่างเงี้ยร้านเนี้ยเขาโชว์แผ่นใหญ่ให้ดูเลย มันทำให้เราจินตนาการได้ว่าห้องครัวเราจะออกมาสวยขนาดไหน มันก็เนี่ยราคา ราคาแผ่นนึงเนี่ย เอ่อ เขาขายเป็นตารางเมตรนะ ตารางเมตรละ เอ่อ สี่พัน สามพัน สองพัน ก็มี สองพัน สามพัน สี่พัน อยู่ประมาณนี้นะครับ อ่า ครัวทั่วๆไปเนี่ย อย่างครัวผมเนี่ยจะยาวกว่าเพื่อนหน่อยก็คือ เอ่อ กว้าง หกสิบ เซน ยาว สี่ เมตรนะครับ เพราะนั้นมันตกอยู่ประมาณคูณ คุณท่านก็คูณได้ คูณให้เป็นตารางเมตรนะครับ หกสิบ เซน คูณ สี่ร้อย ใช่ไหม สี่ร้อย เซน คือ สี่ เมตร นั่นแหละ ก็ออกมาเป็นประมาณ สองจุดสี่แปด ประมาณนี้นะครับ ก็นั่นแหละ เอาคูณ คูณกับแผ่นได้เลย แผ่น อย่างแผ่นใหญ่ๆเนี่ย ที่ ที่ผมชูนิ้วโป้งเนี่ย พวกนี้แผ่นละ สี่พัน ห้าพัน ประมาณนี้ อ้าว เราคูณ คูณไปเลย สองจุดสี่ คูณ ห้าพัน ได้เท่าไหร่ มันก็ มันก็ตกหมื่นกว่าบาท ประมาณนี้ ไม่ได้แพงนะ แต่ทีเนี้ย เอ่อ เนื่องจากว่า เอ่อ ช่างเนี่ย อย่างช่างผมเนี่ย เขาจะบอกเลย บอกว่า เดี๋ยวต้องมีแบบว่า เหมือนก็ให้ ให้เขาทำนะ ประมาณเนี้ย เราก็ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุณก็บวกค่าทำมาแล้วกัน อะไรเงี้ย นะครับ สรุปนะครับ ก็คือตัวท็อปเนี่ย ตัว ตัวท็อปเนี่ย ก็คือหินแกรนิตนะ ตรงลูกศรเนี่ย นี่เขาเรียกว่าท็อปครัวนะครับ ก็คือใช้หินแกรนิตดีกว่า ถ้าเป็นครัวไทยนะ มันชัวร์ดี แล้วก็แข็งแรงนะครับ เนี่ย ตัวเนี้ยคือ ครัว ครัวไทยท็อป ท็อปคือหินที่มาแปะด้านบน เอ่อ บางทีจะเอาเป็น เอ่อ พวกไอ้หิน หินผสมวิทยาศาสตร์อะไรก็ได้นะ แต่ว่าเขาบอกว่าหรือว่าหินอ่อนก็ได้ แต่ร้านเนี่ยเขาบอกเลย ร้านหินบอกเลยว่านะครับ ว่า ถ้าเกิดมันมีเครื่องปรุงรสอะไรต่างๆหกเนี่ย คือหินองหินอ่อน หินควอตซ์หินอะไรเขาบอกมันจะเป็นรอยเลย อืม ถ้าไม่รีบเช็ด อ่า เป็นอย่างนี้ ถ้าไม่รีบเช็ดมันจะเป็นรอยเลย โอ้ มันก็นะ เดี๋ยวมันก็ จากที่สวยมันก็จะกลายเป็นไม่สวยเนาะ แต่เขาบอกว่าถ้าเป็นแกรนิตเนี่ย ชัวร์ไม่มีปัญหา เออ งั้นสุดท้ายไปไปมาๆก็เลย เอาแกรนิตก็แล้วกัน แล้วก็แข็งแรงด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่บอกอะเหมือนกับ เรามาเวนี้แล้วอะเรามาเวปูนแล้วอะครัวปูนแล้วเราก็ต้องไปทางปูนนั่นแหละนะครับ อ่าทีนี้ว่าอ่าก็เผื่อไว้ก่อนแล้วกันนะอนาคตเนี่ยพวกหินสังเคราะห์อะไรต่างๆหรือว่าอะไรต่างๆมันอาจจะพัฒนาดีขึ้นนะ เราก็บอกไว้ก่อนก็คือ เราก็ไม่รู้ว่าเทคโนโลยีมันอาจจะมีอะไรที่นำเข้ามาแล้วเขาคนขายเขาเคลมว่าของเขาเนี่ย ซอสปรุงรสหรืออะไรต่างๆหกรสแล้วไม่เลอะไม่ด่างไม่อะไรเงี้ยเออมันก็เป็นไปได้นะถ้าถึงตอนนั้นแล้วเทคโนโลยีมันดีขึ้น นะครับ มันก็จะดีเลยเราก็จะได้ทั้งสวยด้วยอะไรด้วยนะครับแต่ถ้าคนที่จะเอาครัวไปทำเป็น ตัวท็อปท็อปครัวเนี่ยไปไปทำใช้เป็นครัวฝรั่งเนี่ย ที่งานไม่หนักเนี่ยไม่มีอะไรมากเนี่ยก็ก็ซื้อไปได้จะใช้หินสังเคราะห์หินอ่อนอะไรก็ได้หมดจะเป็นครัวฝรั่ง นะครับ อ่าซึ่งก็แล้วแต่เลยทุกท่านนะครับ อ่า แล้วก็อะไรอีกอะ อ๋อตอนซื้อเนี่ยอย่างอย่างอ่าเมื่อกี้นี่บอกว่าตารางเมตรละเท่าไหร่ สองพันถึงห้าพันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อ่ามันก็ยังไม่ได้รวมพวกค่า ค่าค่าอย่างอื่นนะค่า ค่าขนส่งค่ากรีดร่องคือคือเราวัดสามารถจะวัดขนาดไปให้เขาเขากรีดเป็นร่องไว้ให้ นะครับ แต่พอยกไปแล้วเนี่ยเขาเขาเขาไม่เจาะเลยนะก็คือกรีดเป็นร่องไว้ให้เป็นหลุมไว้ให้เป็นรอย ไว้ให้ ไปถึงผู้รับเหมาเราก็ต้องไปกรีดต่ออีกทีหนึ่งพูดง่ายๆเขานำร่องให้ ก็จะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็หกร้อยถึงพันหนึ่งหรืออะไรเงี้ยนะประมาณนี้นะครับต่อจุดมั่งรู้สึกนะ เออ แล้วก็มีค่า อะไรอีกนี่แหละเป็นเป็นค่าลูกย่อยเขานะ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ อ๋ออีกนิดนึงครับลืมบอกไอ้ตัวท็อปหินเนี่ย อ่ามันมีสามรูปแบบนะ รูปแบบแรกเนี่ยสมมติว่าทำขอบมาพอดีกับครัวปูนเลยเนี่ย มันก็จะเป็นเหลี่ยมเลยทีนี้แต่มันจะสามารถแต่งให้สวยด้วยด้วยได้นะครับโดยการ ไปซื้ออลูมิเนียมกรอบทองกรอบเงินมาติดแทนนะครับ อลองไปสังเกตดูแล้วกันนะครับตามโชว์รูมต่างๆมันจะมีสามแบบเนี่ย กับแบบที่สองก็คือลบเหลี่ยม แต่ก็คือเจียเหลี่ยมออกแต่แต่รูปที่ได้ก็ยังเป็นเหลี่ยมอยู่ดีนะอ่า แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาตัดท็อปหินเนี่ยเราควรตัดให้มันเกินครัวปูนปูนออกมาอีกนะเกินมาสักสองเซนอะไรเงี้ยนะครับ เพื่อมันจะได้เป็นเหมือนกับว่าเห็นเห็นมือที่ผมจับไหมผมจะเอามือจับ จับได้เหมือนเป็นปีกออกมานะครับอ่ามันจะสวยกว่าตรงๆขนาดเท่ากับตัวครัวปูน มันจะเกินครัวปูนออกมาหน่อย มันจะสวยกว่านะครับ อ่าแล้วก็แบบที่สามคือแบบ เจียให้ ขอบของท็อปเนี่ยมนไปเลย อันนี้สวยที่สุดนะ ตามความคิดผมเนี่ยผมว่าแบบเจียให้มนไปเลยเนี่ยมันจะสวยสวยกว่านะครับ ลองไปสังเกตดูแล้วกันตามโชว์รูมต่างๆ ไปเดินดูนะ ฮะแล้วก็ครับสุดท้ายนี้ก็ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ แชร์วนไป Channel หรือว่าแชร์วนไป ShareThaiMedia นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยว คอยติดตามตอนต่อไปนะครับ จะมาเล่าขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆให้ฟังนะครับ ขอบคุณครับ